สวัสดีจ้า พี่น้อง ครั้งแรกของการกินกิมจิพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อ เลยอยากลอง มื้อเช้าลูกสาวอุ่นไว้ให้พี่น้อง เพิ่นเอาออกมากินเนาะ ก็เลยกลับมา ก็เลยมาแวะกินพี่น้อง อยากกิน ลองเบิ่งเนาะ หมูผัดกิมจิว่าซั่นว่านะคะ บ่แม่นมีแต่หมูผัดเด้อพี่น้อง มีน้ำพริกอ่องพร้อม นี่พี่น้อง น้ำพริกอ่อง แต่ว่าสิลองกินกิมจิเบิ่งเนาะค่ะ ลองกินกิมจิเบิ่งครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้กินพี่น้อง ลองเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อ เดี๋ยวสิเว้ากับเพิ่นบ่รู้เรื่องเนาะเนาะ ลองซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บ่กินก็บ่รู้ว่าเป็นรสชาติแบบใดพี่น้อง ลองเบิ่งนะคะ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่จ้า เดี๋ยวสิเว้ากับเพิ่นบ่รู้เรื่อง ต้องกินเนาะ ต้องกินต้องลอง จั่งจะรู้พี่น้อง แซ่บอยู่ค่ะ ครั้งแรกอีหลีเด้อพี่น้อง ครั้งแรกอีหลีจ้า บ่เคยกินจักเทื่อ หมูผัดกิมจิ ว่าซั่นว่า มากินนำกันนะจ้า มันก็จะออกส้มๆ เนาะพี่น้องเนาะ ออกส้มๆ ออกเปรี้ยวนิดๆ แต่ว่าเพิ่นเอามาผัด เพิ่นมาผัดใส่กับหมูแหมค่ะ แซ่บอยู่ ต้องลองกิน ต้องกินให้ครบหมดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะรู้ ถึงจะเว้ากับเพิ่นรู้เรื่องเนาะ กับน้ำพริกอ่องก็คือเก่าพี่น้อง นี่น้ำพริกอ่องกินเหลือแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นคือเก่าพี่น้องเนาะค่ะเนาะนะคะ เหลือก็ยังกินได้เหมือนเดิม ถึงเวลากินก็ต้องกินพี่น้อง ถึงเวลากินก็ต้องกินข้าวคือเก่าเนาะค่ะเนาะนะคะ อันนี้อาหารเช้ากับเที่ยงรวมกันเด้อค่ะเด้อนะคะ เสร็จภารกิจแล้วก็ได้เวลามานั่งกินข้าวพี่น้องนะคะ มาคุยกับพี่น้องเล็กๆ น้อยๆ นะคะ มาชวนกินข้าวพร้อม ขอบคุณนะคะเด้อนะคะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันนะคะ กิมจิผัดหมูว่าซั่นว่านะคะ แล้วก็มีน้ำพริกอ่องเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่ว่าบ่มีผัก บ่มีผักพี่น้องนะ มีแค่นี้นะคะเนาะ บ่ได้หานะคะ มาฮอดแล้วก็เตรียมกับข้าวกินเลย แล้วก็สิได้เฮ็ดงานต่อเนาะค่ะเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย